อย่าใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันในสภานะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็เป็นไปตาม ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขซึ่งเราได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญก็อยากจะฝากกับทุกท่านว่าทำงานทุกคนนั้นได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อประเทศชาติของเราเพื่อประชาชนของเราได้มีความอยู่ดีกินดีขึ้นแล้วก็มีความวัฒนาสถาพรต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคน
สิ่งที่เลือกตั้งเข้ามาหรืออยากจะขอบคุณหรืออยากจะสื่อสารอะไรเชิญเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณประชาชนนะครับที่ได้เลือกพรรคพลังประชารัฐได้เข้ามา รับใช้ประชารับใช้ประเทศชาติและประชาชน รวมทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงแก่ชาติบ้านเมืองของเราต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มา ลงคะแนนเสียงให้พรรคพลังประชารัฐได้เข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรใน ในในครั้งนี้ครับ
ค่ะเป็นสสชุดที่ยี่สิบหกนะคะทีนี้สิ่งที่อยากจะเห็นอยากจะเห็นในสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้อยากจะเห็นอะไรบ้างอะคะ
ก็ผมก็คงอยากจะเห็นความร่วมมือของสสทุกท่านที่จะได้ร่วมมือกันทำงานเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติและเพื่อสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเราคือสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเพื่อที่ จะได้ให้มีความวัฒนาถาพรสถาพรสืบไปนะครับเพราะประเทศของเราก็เกิดมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็ฝากกับทุกท่านไว้ด้วยว่าทุกท่านจะทำงานด้วยความร่วมมือร่วมมือกันอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือนั้น เพื่อต่อยอดในการที่จะทำให้ประเทศชาติของเราวัฒนาถาพรสืบต่อไปนะครับ
ค่ะก็จะร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำหน้าที่ทั้งในสภาด้วยรวมถึงเรื่องของในพื้นที่ด้วยนะคะแต่ทีนี้พรรคการเมืองต่างๆแน่นอนว่าก็ก็คงจะได้พูดคุยกันการทำงานต่อจากนี้กับพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยค่ะทิศทางแนวทางจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ผมก็ อยากเห็นความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ
ระหว่างสส ก็อย่าใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันในสภานะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็เป็นไปตาม ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขซึ่งเราได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญก็อยากจะฝากกับทุกท่านว่าทำงานทุกคนนั้นได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อประเทศชาติของเราเพื่อประชาชนของเราได้มีความอยู่ดีกินดีขึ้นแล้วก็มีความวัฒนาสถาพรต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนนั้นจงอยู่ต่อไป ตราบชั่วตามงานแล้วนะครับก็ฝากกับทุกท่านด้วยครับ
ค่ะแล้วทางพรรคพลังประชารัฐเองในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคด้วยจะมีการพูดคุยกับทางลูกพรรคเมื่อไรอย่างไรรวมถึงแน่นอนว่าพอเปิดสภามาเดี๋ยวก็ต้องมีเลือกประธานสภาเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะจะพูดคุยช่วงเวลาไหนต่อจากนี้ดีคะ
ก็ต่อจากนี้ไปก็คงจะมีการนัดแนะกันระหว่าง สมาชิกของเรานะครับกับทางพรรคว่าเราจะ มีการสัมมนากันกับ สมาชิกของเราอย่างไรเพื่อให้การทำงานของสสภายในสภานั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับก็คงจะต้องทำให้ให้ถูกต้องตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ